ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีขาล ตรงกับวันไอโอดีนแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ความละเอียดละออ รอบคอบ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณ โดดเด่น จนทำให้คุณมีชื่อเสียงในงานที่ทำ แต่ให้ระมัดระวังความอ่อนไหวทางด้านจิตใจ ที่หากถูกกระทบกระเทือน ก็มักจะทำให้งานพลอยถูกกระเทือนไปด้วยได้ การเงิน คุณมีโชคทางด้านการเงิน ยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้คอนเน็กชัน การติดต่อทุกระดับ จะสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินเพื่อขยายกิจการ หรือเปิดกิจการใหม่ ความรักและครอบครัว จะเกิดเรื่องวุ่นวายในครอบครัว อันมีสาเหตุมาจากลูกหลานบริวารในบ้าน ที่มักจะก่อปัญหาให้คุณปวดหัว ซึ่งต้องคอยระวังควบคุมให้ดี ส่วนคนโสด วันนี้อย่าเอาแต่ใจตนเองมากนัก เพราะทำให้คุณดูไม่น่ารัก และคนที่น่าสนใจก็จะถอยห่างจากคุณได้ ทำให้เสียโอกาสได้พบกับรักดีๆ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือ เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณใช้อำนาจและบารมีของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานวันนี้ ยิ่งคนที่มีตำแหน่ง เป็นทหาร ตำรวจ หรือนักการเมือง ก็จะยิ่งได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างดี และเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ส่วนคนทั่วไป คุณอาจจะต้องอาศัยบารมีของผู้มีอำนาจ ให้ช่วยเหลือในด้านการงานให้ลุล่วง การเงิน การเงินคล่องตัวอย่างมืออาชีพ แต่มักจะหน้าใหญ่ใจโต ใช้เงินมือเติบ ยังดีที่หาเงินเก่ง ทำให้ไม่ขัดสน มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่อีกด้วย ความรักและครอบครัว คนที่แอบรักเพื่อนอยู่ วันนี้มีลุ้น ส่วนใครที่ทะเลาะกับแฟน วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่จะเข้าไปง้อ หรือเขาอาจจะเข้ามาง้อคุณเอง ก็ให้รีบคืนดีกันซะนะคะ ส่วนครอบครัวจะมีการพบปะสังสรรค์กันในหมู่ญาติมิตรเพื่อนฝูง มีความสุขดีมากค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงหกนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน งานค่อนข้างยุ่ง แต่คุณก็เอาอยู่ ในงานบางแขนงจะพบคู่แข่งที่สูสี สร้างความกดดันให้กับคุณ บางคนจะต้องหัวหมุนกับการร่วมทุน หรือหมุนเงิน ระหว่างการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน จะทำให้งานเกิดปัญหาทั้งหมดได้ การเงิน วันนี้มีเงินเข้ามาพอสมควร แต่ก็ได้มาอย่างยากลำบาก ต้องใช้ความพยายามและอดทน จึงจะมีรายได้พอใช้จ่าย การเงินของคุณไม่ขาดมือ แต่ก็ขอให้วางแผนให้รอบคอบในการใช้จ่ายด้วยนะคะ งดของฟุ่มเฟือยและการเสี่ยงโชค ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้พบคนดีๆเข้ามา ใครที่โสดอยู่ ลองมองหาคนที่น่าสนใจที่เข้ามาในวันนี้ดูนะคะ คนมีคู่แล้ว หากมีเรื่องระหองระแหง วันนี้ให้หาโอกาสทำความเข้าใจกัน จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานจะทำให้คุณปวดหัว เพราะมีเรื่องที่ยากๆ จะเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจ ซึ่งคุณรู้สึกว่าเดิมพันสูง จนกดดันที่จะต้องแบกความรับผิดชอบในการตัดสินใจครั้งนี้ อย่าลืมว่าความวิตกกังวลไม่ช่วยอะไร ต้องใช้สติปัญญาและสมาธิเข้ามาช่วย คุณก็จะผ่านไปได้ค่ะ การเงิน คนที่ทำงานประจำ รับราชการ มีการปรับขึ้นเงินเดือน หรือได้เงินเบี้ยเลี้ยง เงินตกเบิก ทำให้การเงินของคุณคล่องขึ้น บางคนจะได้โบนัสก้อนใหญ่ คนค้าขายมีเกณฑ์ได้ขยายธุรกิจออกไป มีเงินเก็บมากขึ้น และกำลังไปได้สวยในเรื่องรายได้ ความรักและครอบครัว คุณเหมือนจะมีเหตุผล แต่อันที่จริง คุณเก่งในการใช้เหตุผลเพื่อเข้าข้างตัวเอง และหงุดหงิดที่ไม่ได้ดังใจ ระวังจะถูกเบื่อหน่ายได้นะคะ ส่วนคนโสดยังไม่มีหวังที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจ ที่มีเข้ามาก็ไม่เข้าตาคุณสักคน เลือกมากนั้นไม่เป็นไร แต่ให้พิจารณาให้ดี จะได้ไม่พลาดคนดีๆค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี เวลามงคล หกนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่ค้างค้างจะลุล่วงได้สำเร็จในวันนี้ ความพยายามของคุณจะสำเร็จผลและคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ในที่สุด วันนี้อาจจะได้มีเวลาในการพักผ่อนหย่อนใจบ้าง หลังจากที่เหนื่อยมานาน ซึ่งก็ขอให้คุณพักผ่อนให้เต็มที่เลยค่ะ การเงิน โชคทางการเงินของคุณมาถึงแล้ว หากคุณกำลังขายที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ วันนี้จะมีข่าวดีให้คุณดีใจ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามา และครอบครัวของคุณจะมีส่วนช่วยในเรื่องการเงินของคุณอีกด้วย บางคนมีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน ความรักและครอบครัว คนมีครอบครัวแล้วอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดี แต่ควรหันมาสร้างความหวานชื่นให้แก่กันและกันบ้าง มีเกณฑ์ที่คนในบ้านจะเกิดล้มป่วย ขอให้ดูแลกันให้ดี ส่วนคนโสดทำงานอย่างเดียว เรื่องรักเอาไว้ก่อน ก็โสดต่อไปก่อนนะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การงานของคุณนั้นมีเกณฑ์ได้ริเริ่ม ก่อร่างสร้างตัวร่วมกับคนรัก เปิดกิจการร่วมกัน หรือวางแผนทางการเงินในอนาคตร่วมกัน คนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง การงานมั่นคงขึ้น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงิน จำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณใจบุญและเป็นที่พึ่งทางการเงินของผู้อื่น และวันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่เพื่อมนุษยธรรม อย่างไรก็ดี ให้ช่วยแต่พอประมาณ ไม่ควรเดือดร้อนตนเองในภายหลังค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคุณจะสมหวัง โดดเด่น คุณมีเสน่ห์มาก มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีฐานะร่ำรวย ซึ่งอาจเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ครอบครัวมีความสุข มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน บางคนจะได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอย่างมีความสุข สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ทำงานเอาแต่อารมณ์จนถูกมองว่าผีเข้าผีออก คุณกระตือรือร้นอยู่ดีๆ ก็กลับอยากจะทิ้งงานไปเสียเฉยๆ วันนี้อารมณ์แปรปรวนหนัก งานที่ได้จึงไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน ให้ระวังในเรื่องการตกปากรับคำเรื่องงานกับใครไว้ด้วยนะคะ เพราะอาจเสียงานทำให้เสียชื่อได้ การเงิน ระวังให้มากในการปล่อยเงินกู้ การใช้เงินลงทุน การซื้อของชิ้นใหญ่ หรือใช้เงินจำนวนมากในเรื่องใด เพราะมีเกณฑ์สูงที่จะถูกโกง ถูกหลอก หรือเสียเงินจำนวนมากในวันนี้ และให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ และความเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน ที่จะทำให้ต้องเสียเงินแบบฉุกเฉินได้ ความรักและครอบครัว ระวังความเข้มงวดของคุณที่มักจะมีมากเกินไป ทำให้ครอบครัวกดดัน และคนในครอบครัวไม่กล้าเข้าหาเปิดใจกัน อย่าพยายามเอาชนะค้าคานกันในครอบครัวมากนัก เพิ่มความอ่อนหวาน เอื้ออาทรต่อกันให้มากขึ้น คนโสด คุณยังเข็ดกับรักที่ผิดหวังในอดีต สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ทำร่วมกับผู้อื่นจะยุ่งยากกว่าทุกวัน มีความผิดพลาดได้ง่ายในด้านเอกสาร ให้ระมัดระวังให้มาก และให้มองข้ามปัญหาเล็กน้อยไปก่อน เพราะถ้าเอาเรื่องมักจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จนเกินไป การเงิน คุณมองหาเงินจากแหล่งรายได้ใหม่ๆ และเริ่มที่จะเลือกแนวทางที่คุณชอบและถนัด ทำให้การเงินดีขึ้น แถมยังรู้สึกสนุกและมีความสุขในการหาเงินมากกว่าเดิมอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครอง ความสัมพันธ์จะค่อนข้างห่างเหิน เหมือนต่างฝ่ายต่างสร้างกำแพงกัน จึงควรจะเปิดใจต่อกันมากขึ้น ส่วนคนโสดบางคนยังเข็ดกับความรักที่เคยผิดหวัง จึงยังคงไม่คิดจะมีใครใหม่ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามนาฬิกา ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ